สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแยกกวักพระพรหมนะครับ ตัวนี้เป็นต้นด่างน้อยนะครับแล้ว ลูกมันออกมามันเขียวเยอะนะครับ ทุกคน นี่ครับที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้ให้ดูนะครับ ด่างสวยนะครับถ้ามันออกมา ตอนนี้มันมีด่างอยู่สองต้นนะครับ นี่ครับ ข้างในนี้เยอะมากครับเห็นไหมครับ เป็นสิบสิบต้นเลยครับแต่มันมีด่างแค่สองต้นนะครับเดี๋ยวผมจะแยกออกมาทั้งหมดเลยนะครับ แยกออกทั้งหมดเลยนะครับทุกคน ดูนะครับ ผมจะแยกข้างๆก่อนครับไล่ไล่จากข้างๆไปนะครับทุกคน นี่ครับผมจะดึงขึ้นมาแล้วเอาน้ำฉีดนะครับ ตัวนี้เป็นต้นเขียวนะครับ นี่ครับผมจะไล่จากข้างๆไปก่อนนะครับ นี่ครับผมเอาน้ำฉีดแล้วผมจะเขย่าเขย่าอย่างนี้ครับแล้วแล้วมันก็จะหลุดออกมาครับแล้วจะเห็นตรงนี่ครับตรงโคนใหญ่ของมันนะครับ ตรงนี้ครับเราก็ตัดได้เลยครับ รากใหญ่ของมันนะแล้วเราพอเราตัดปุ๊บมันจะเสียงดังแก๊กนะครับแล้วก็ดึงเลยครับ แล้วก็น้ำ น้ำนี้เลยนะครับนี่ครับนี่ครับเห็นนะครับก็จะได้แล้วครับ ก็จะได้เป็นสองแล้วครับทุกคน ได้สองแล้วนะครับตอนนี้เราไล่ต้นต่อไปนะครับข้างๆครับ นี่ใหญ่มากครับทุกคนผมไม่ค่อยได้ตัดนะครับ ผมปล่อยไว้นานนะครับตัวนี้มีหน่อแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมครับนี่ครับหน่อนะครับ มีหน่อแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะทิ้ง ให้มันลึกๆหน่อยนะครับ พอเราตัดไปครึ่งนึงแล้วแล้วเราหักก็ได้นะครับ มันกรอบมากนะครับ เดี๋ยวครับต้นนี้มันใหญ่มาก นี่ครับ ปึ๊บเดี๋ยว นี่ครับ โอ้ใหญ่มากเลยครับทุกคนดูครับนี่ครับนี่ครับหน่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน่อนะครับเห็นไหมครับ น่าจะมีโอ้ต้นนี้ลำต้นใหญ่มากครับ แต่ผมจะเขย่าดินออกนะครับแล้วก็ฉีกครับ บางคนเขาจะเอารากออกนะครับแต่ผมไม่เอารากออกนะครับผมจะชำเลยนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปก็จะเป็นต้นด่างแล้วนะครับนี่ครับผมเสียบไม้ไว้ถ้าไหนมันมีหน่อขึ้นมาผมจะเสียบไม้ไว้นะครับ นี่ครับต้นด่างครับต้นด่างต้นนี้ใหญ่มากครับทุกคน ผมปล่อยให้มันใหญ่เลยนะครับเพื่อจะได้ทำเป็นต้นแม่พันธุ์นะครับ ต้นนี้ผมจะเอาไว้สุดท้ายแล้วกัน อุ้ย นี่ครับเขียวหมดเลยครับ ฝั่งนั้นมีด่างต้นหนึ่งแล้วครับ ดูฝั่งนี้ครับทุกคนฝั่งนี้ก็แน่นครับ แน่นเลยครับ ต้นเขียวมันเยอะมากครับผมต้องแซะออกแล้วเพราะว่ามันแย่งอาหารกันนะครับ นี่ครับผมจะฉีดอย่างนี้ครับ ฉีดอย่างนี้พอเห็น โคนมันก็ตัดได้เลยครับ ตัด ตัดแล้วก็น้ำฉีดแล้วก็ดึงครับเหมือนเดิมครับนี่ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าด่างหรือเปล่าครับใบต่อไปไม่แน่ใจนะครับ ปั๊บ ได้แล้วครับต้นนึงครับ ต่อไปครับ ไล่จากข้างอุ้ย นี่ครับ ไล่ด่างข้ามเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เห็นแล้วครับเห็นไหมครับ ตัดได้เลยครับ โอ้โหต้นนี้ รากยาวกันนะครับ เริ่มไม่ด่างครับ ตัวนี้ไม่ด่างสักอันนะครับ ตัวนี้น่าจะมีสองหน่อนะครับทุกคนใกล้กัน รากมันเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำเวลาหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินครับ ตากล้องก็จะปวดแขนเอานะครับ แต่บางทีก็ยกมายกออกมาก็ได้นะครับทุกคน ยกออกมาผมว่าจะง่ายกว่านะครับ นี่ครับ ผมยกออกมาเลยนะครับ นี่ครับต้นแม่มันกลายเป็นต้นแค่ไปแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่ามันโดนต้นลูกให้อาหารนะครับเอ้ยแย่งแย่งอาหารนะครับ นี่ครับผมจะเอาต้นผมจะเอาต้นด่างมาเลยนะครับ ต้นด่างอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคน ผมคิดว่าน่าจะมีหน่อนะครับต้นเนี้ย ดูครับทุกคนที่ผมแซวมา พวกนี้ก็เพาะได้นะครับมันจะมีตาอยู่นะครับ